คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ น้องแนทจะพามาเล่นเกม Pinata เกมลูกรักของน้องแนทเองนะคะ เกมนี้ ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงสัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter นะคะ เป็นรูปดาวนี้เลย ตัว Y เป็นรูปผู้สาวคนนี้ ตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นรูปหัวกะโหลกนะคะ ตามด้วยหมวกที่เขย่าทาโก้พริก เอ เค คิว เจ ตามลำดับเลยนะคะอ่าในเกมมันก็มีสัญลักษณ์กรอบสีทองด้วย จะมาพร้อมกับตัวคูณเนาะเอ่อมีตั้งแต่คูณเท่าไหร่อ่ะ คูณสอง คูณสาม มีสูงสุดคูณร้อยเลยนะทุกคนนะคะ โอเค เอ่อ scatter เกมนี้ลงสามตัวเราจะได้มาทั้งหมด สิบห้า รอบหมุน สามารถซื้อ future ได้ลายเดิมพันมีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ ลายนะคะ ค่อนข้างเยอะ มาดูในเกมกันเลยดีกว่า วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้ก็ปั่นเวลาประมาณ สี่ทุ่มทุกคน จะมีกำไรหรือเปล่า ขออนุญาตไปที่ bet สิบสัก สามสิบหมุนเลยค่ะ ปั่นไร้เกลือกันไปก่อน อุ๊ย ใครชอบเกมนี้เหมือนหนูบ้าง ส่วนใหญ่เขาก็จะพูดกันว่าเกมนี้มันเกลือนะ เออ ส่วนหนูเป็นไรไม่รู้ชอบจังเลยเกมนี้ อาจจะเพราะว่าแตกบ่อยหรือว่าได้คูณร้อย น่าจะสองรอบแล้วข้างนอก สวยมากแม่ อ่า มาเลย โอ้ มีคูณสาม มี วาย แต่ว่าไม่มีตัวจ่ายต่อ โอเค เป็นสามสิบ สิบห้าหมุน โอ้ ลายสวยมากเลย ลายสวยมาก แต่ว่าตัวคูณไม่มี ชวิง ทุกคนมีเกมลูกรักในค่าย พี จี เกมไหนกันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เออ นั้นอยากรู้ว่าทุกคนรักเกมไหนชอบเกมไหน เกมไหนเป็นลูกรักบ้าง อย่างของแนทก็จะมี Pinata แล้วก็ อืม มีเกมอะไรอะ <laughs> เออ ลูกรักก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะ บางวันมันก็ดี บางวันมันก็แย่เนาะ โอเคค่ะ ไป bet ยี่สิบกันต่อเลยนะคะ ลุ้นให้มันเข้า free game มา มีตัวคูณข้างนอกสามารถแตกนอกได้เช่นกันเนาะ คูณร้อย หนูอยากเห็นไม่ได้เจอนานแล้ว คิดถึง คิดถึง อยากจะเจอเธอจริงๆ คูณร้อยเนี่ย ปะ ค่อยๆปั่นไล่ bet กันเรื่อยๆ เกมนี้ไม่ต้องเป็นกังวลถ้าปั่นไม่เข้าเราสามารถแก้ปัญหาโดยการซื้อนะ เออ อุ๊ย มาสองตัว Y ได้ไหม ได้ A จ่าย ชวิง สามสิบแปด หมุนสุดท้ายแล้ว ขอ free game หน่อยนะ ฟรีกง free game K สวย อืม โอเค ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบ ชึบชึบชึบ อืมยี่สิบเจ็ดหมุน ทาโก้ หัวกะโหลกอะเป็นอะไรที่จ่ายยากมากเลยตัวแพงอะ มาปุ๊บ combo ยากมากแล้วมันชอบมากับ อืม ไอตัวพวกตัวคูณนะชอบมากับตัวที่มันจ่ายยากนะหัวกะโหลกที่เขย่าอะไรเงี้ย แล้วก็หมวกโอ้โห ทุกคนค่ะน้ำตาจะไหล มาค่ะสิบเจ็ดหมุนอุ้ยเคเต็มจอเลยร้อยยี่สิบสองแต่ไม่มีตัวคูณเสียดายเสียดาย ชึบชึบชึบโอ้โหคูณยี่สิบเห็นไหมอยู่อยู่กับหัวกะโหลกอะทุกคนข้างหลังนั่นอะ ยากนะยากนะเฮ้ย scatter มาให้เห็นสองตัวตัวสองตัวสลับกันไปมานะตัวที่สามยังมาไม่ถึง มาตอนไหนโทรบอกด้วยนะ แต่หนูหลับรอแล้ว หกหมุนสุดท้ายค่ะเดี๋ยวเราเพิ่ม bet ไปที่ bet สามสิบต่อกันเลยเนาะ ปิ้ว ปิ้วปิ้ว ชึบสองหมุนนะครับโอเคจบไปแล้วไป bet สามสิบต่ออีกห้าสิบหมุน ลุยเลย ลุยเลยลุยเลยทาโก้ได้เก้าสิบเคแถวสามมาไหมอยู่ข้างบนนู้นเลย อุ้ยมีคูณห้าทาโก้จ่ายพลิกได้สวยมีวายแถวกลางอีกแล้วเออพลิกจ่าย เคต่อไหมเล่าไม่ต่อมีคูณห้าคูณกับห้าสิบสี่ได้มาสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ เฮ้ยมันมาสองตัวเคมาเปล่าอุ้ยเคเคได้จ่ายนะน่ะได้มีคูณสามเปิดทาโก้จ่ายต่อซึ่งมีพริกอยู่ด้านบนสองแถวหน้าแถวหลังต้องมีพริกไม่ได้นะ เสียดายคูณแปดจุง ชื่อพริกเต็มจอร้อยห้าสิบ สี่สิบสามหมุน bet สามสิบแล้วนะ bet ค่อนข้างจะเริ่มเยอะแล้ว อืม bet ค่อนข้างจะสูงแล้วถ้าเกมไม่จ่ายทุนลดไวนะ ชึบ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 สามสิบเจ็ดหมุนค่ะยังไม่มีช็อต big win ช็อตใหญ่ๆสักช็อตเลยเนาะ แบบจ่ายหนักๆอ่ะเออพัน up อะไรเงี้ย สามสิบห้าหมุน อุ้ยมันมาทีละสองตัวเสียใจนะลูกรัก เสียใจนะ ชึบชึบอย่าทำกับแม่แบบนี้ เอไม่ได้ลายลายไม่ลายไม่ได้อะ อุ้ยคูณแปดอุ้ยพลิก อุ้ยอยากได้พลิกอะแถวสามไม่มีเลย อุ้ยได้คูณแปดอะคุณอะเก้าสิบสาม big win ไปหนึ่งดอกค่ะได้มาเจ็ดร้อยสี่สิบสี่สวยสวยมากกำไรเนี่ยจากการปั่นนอกนี่ พอจะได้กำไรอยู่นิดๆหน่อยๆทุกคนค่ะขอไปต่ออีกสักหน่อย เออ พลิกสวย โหยเสียดายเสียดายไม่มีตัวคูณ นี่ ได้มาสองร้อยยี่สิบแปดโอเค เอมีวาย เข้าฟรีเกมให้หน่อยได้ไหมเรา อุ้ยเอคูณสิบมาสองรอบเลยกระแทกตาหนูสองรอบเลยอะไม่มีตัวจ่าย พลิกแถวหน้าอุ้ยแถวหลังไม่มีถึงมาแถวหน้าก็ไม่ได้ใช้อู้มากับคูณยี่สิบห้าตัวเออยู่ข้างบนเลย ไม่ได้ใช้เส้นกันนะคะ เออป่ะ ชื่อพลิกได้มี วายนะครับเคจ่ายต่อ ชึบชึบชึบ เอสวย ปิ้ง เอได้โอ้ยทาโก้เยอะมากเลยแถวบนนั้นอะแต่แถวหน้าไม่มีสักตัว โอเคไปต่อกันที่ bet สี่สิบนะคะ อีกห้าสิบหมุนค่ะ อุ้ยเข้า free game ให้หนูสักรอบหนึ่งสิเล่า ทาโก้ทาโก้แถวหนึ่งอยู่สูงเกิน สูงเกินเอื้อม สเก็ตติลโอ้อยู่แถวบนอะชึบมีคูณห้าว่ะพลิกได้ โอเค Y ต่อ K ต่อ สวย มีต่อไหม เออ K ได้อยู่ ทาโก้ไม่มีพลิกต่อ โอเค ทาโก้มาตรงกลางไม่มีเลยมีแต่ตัว A อ่ะ โอเค ได้มาสามร้อยกลมๆนะคะ ไม่ขาดไม่เกิน ชึบชึบชึบปิ้ง น่าจะได้ซื้อแล้วอะทุกคนค่ะ ปั่นไม่เข้าเลยอะมันมาทีละสองตัวบ่อยมากแม่หูตัวคิวมาไหมวะน่ากับคูณห้าน่ะ ไม่มีเลยแถวหน้า แถวสองแถวหนึ่งไม่มีเลย อืม ทาโก้ ทาโก้จ่ายต่อ มีวายพลิกได้ไหมพลิกได้ ชึบยี่สิบสี่หมุน A แถวสาม A ไม่ได้ยี่สิบสองหมุนสุดท้ายนะคะ ไม่มีพลิกเลย ปึ้งยี่สิบยี่สิบยี่สิบ big win หายไปไหนหมด เออ เอ ทาโก้ได้ไหมน่ะ แถวบนได้ ชึบ เคสวย ที่แปดหมุนสุดท้ายนะคะ ไม่มีฟรีจริงหรอเกมนี้ล่ะ เออสี่ทุ่มไม่มีฟรีหรอ ปิ้งสิบสองหมุนสุดท้ายนะคะ A ได้ไหม A ได้ A ได้และ A ได้และ โอเค สวยงามอร่ามแท้แลตะลึง ตึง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 นะคะเก้าหมุน เอาไงดีนะต้องซื้อแล้วล่ะเนาะปะแต่จบ bet นี้เริ่มซื้อเลยทุกคน พอแล้วพอแล้ว มันไม่ มันไม่ลงอ่ะ ทอแตะตอแตะปึ๊บปึ๊บมันอ่ะ มันมาแค่สองตัวน่ะ น่ะสองตัวอีกแล้วพอแล้วครับ หนูขอซื้อไม้ bet สิบสักไม้นึงค่ะนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบแบบเปิดเทอร์โบไปก่อนเดี๋ยวซื้ออีกไม้นึงถ้าเกมนี้ไม่แตกขอซื้ออีกไม้นึงแบบปิดเทอร์โบแล้วกันชึบชึบชึบพลิกตาย เอต่อหุยทาโก้มันไปอยู่แถวหลังเลยอะดูตัวคูณมากับตัวจ่ายยากๆอะอืมตัวคิวอีกแล้วโอเคจ่ายมาสิบเจ็ดเองทุกคนเก้าหมุนเก้าหมุนทาโก้สวยแต่ตัวคูณไม่มีอ่ะ ปิง น่าจะแย่นะไม้นี้ มีคูณสองและทาโก้จ่าย จึ๊บ สวย แต่ก็เบา คูณสอง ยี่สิบสี่ โหวีแย่มาก วาย ทาโก้สวยสวย แต่ตัวคูณไม่มี ห้าหมุนสุดท้ายนะครับ ปิง อุ้ยคูณสิบห้า โอ้โห สวยว่ะ อุ้ยพลิกกับเค โอเค คูณสิบเจ็ด คูณกับสามสิบสาม ได้มาห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ ซื้อมาเจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่น่าขาดทุนละไม้เนี่ย ขาดทุนหรือเปล่า ขาดทุนค่ะ <laughs> ขาดทุนนิดนึง นิดหน่อย นิดหน่อย แต่ก็จ่ายยากแค่ มาหนูขอซื้ออีกไม้นึงแบบปิดเทอร์โบที่ราคาพันห้ามาทุกคนค่ะ ไม้พันห้าเกมจะจ่ายไหม โอเค เริ่มเลย ได้มาสิบห้าฟรีเกมเช่นเดิม เพิ่มเติมคือจะจ่ายหนูหรือเปล่า อุ๊ย เสียดายว่าตัวเค อุ๊ย ใจเสีย <laughs> มีวายแล้วเคจ่าย พลิกได้ เออ นี่สวยอยู่ อุ๊ย อันนี้สวยอยู่ อุ๊ย ทาโก้ถ้ามานะ หนูบอกเลยลั่นปัด โอเค รางวัลเมกาได้มาเจ็ดร้อยสี่สิบสี่หรือสิบสองหมุน คอมโบสวยมากแต่ตัวคูณน้อยไปหน่อยเนาะ คูณสาม ถ้ามาสักคูณสิบในเกมแตกหนักเลยเด้อ โอ้ย เค โอเคค่ะ สองร้อยหกสิบ ปึ้ง เหลืออีกแปดหมุนมาทุกคน ยังไม่มีกำไรนะ ชึบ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  อุ้ย ทาโก้เกือบทั้งแถว โอ้โห ลาย เออ คูณห้า เคจ่ายหรือเปล่า เคจ่ายอยู่ ชึบ อุ้ย คูณสิบ ร้อยยี่สิบ เด็กสี่หมุน ปิ้ว ทาโก้ได้ แล้วก็จบเดี๋ยว เหลือสามหมุนสุดท้ายนะคะ จะมีกำไรหรือเปล่าเนาะไม้นี้ เออ เก็บตัวคูณที่คูณสิบแล้วนะ จ่ายหนูหน่อยเร็วเกม อย่าให้ขาดทุนหลาย เกมลูกรัก หักเหลี่ยมโหด ขาดทุนทุกคน โอเคพอเลย วันนี้ก็ขาดทุนนะคะ เล็กน้อย เอ้ย หนูเอามาเท่าไหร่นะ ประมาณ สองหมื่นแปดพัน หรือเปล่า เออ เหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน ก็ขาดทุนนั่นแหละเนาะ ขอบคุณทุกคนทุก เอ่อ มากนะคะที่เข้ามารับชมแนทนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ